สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องบอนสีที่มีลวดลายสวยๆอย่างนี้นะครับผมวิธีเลี้ยงบอนสองชนิดนี้นะครับล้วนแล้วแต่ชอบแดดทั้งสองกระถางเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอย่าเอาแดดจัดนะครับผมทุกท่าน มาคุยกันถึงบอนสีรวยล้นฟ้าก่อนนะครับผมทุกท่านชื่อเป็นมงคลแล้วก็ลายเขาค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม กระดูกขาวล่างแห่กับสีขาวนะครับผมทุกท่านนี่ครับ บอนตัวนี้นะครับผมหลายคนเข้าใจผิดนึกว่าเราเลี้ยงแบบทนุถนอมแล้วเขาจะโตนะครับ ยิ่งเราเลี้ยงทนุถนอมก็ใช่ว่าจะ โตอย่างที่เราเข้าใจนะครับผม เนื่องจากบอนตัวนี้นะครับเป็นบอนใบหนานะครับผมนี่ครับสามารถที่จะโดนแดดได้นะครับผมทุกท่านใบเขาจะไม่ค่อยผัดนะครับใบแข็งแรงดีมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับราคาเขาซอฟต์ลงมาแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ยังเป็นบอนยอดนิยมที่ผู้คนตามหากันอันดับต้นๆนะครับผมทุกท่าน เพราะว่าบอนตัวนี้นะครับเป็นบอนที่แตกกอช้านะครับผมทุกท่านบางคนนะครับบางท่านที่เลี้ยงนะครับเป็นปียังแค่อยู่ต้นสองต้นเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับอันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมทุกท่านต้นใหญ่มากๆนะครับผมทุกท่านการแตกกอแตกยอดนะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆนะครับผมสำหรับดินที่ใช้นะครับผมก็เน้นไปทาง ก็เน้นไปทางปุ๋ยคอกเป็นหลักนะครับผมทุกท่านแต่ว่าปุ๋ยคอกนั้นก็ขอให้เป็นปุ๋ยคอกเก่านะครับผมทุกท่านอันนี้ส่วนผสมปุ๋ยคอกท่านเยอะกว่าดินอีกนะครับผมทุกท่านเห็นไหมครับอันนี้เจอแดดช่วงบ่ายนะครับประมาณบ่ายสามเป็นต้นไปนะครับผมทุกท่านจะได้ลักษณะใบแข็งแรงและก็กัดสีสวยอย่างนี้เลยนะครับผมทุกท่าน ส่วนปีกกินรีกระถางนี้นะครับเจอแดดช่วงเช้าไปถึงห้าโมงเป็นกอที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมนี่ สวยใบหนาแข็งนะครับผมคล้ายๆกันเลยนะครับผมนี่อันนี้ก็แข็งดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับรวยล้นฟ้าปีกกินรีก็แข็งนะครับเพราะว่าเป็นบอนโบราณ ค่อนข้างที่จะ เลี้ยงง่ายนะครับผมทุกท่านบอนตัวนี้นะครับแต่ว่าการแตกกอการแตกกอค่อนข้างที่จะช้านะครับผมเนื่องจาก ปีกกินรีนั้นถ้าหัวไม่ใหญ่จริงๆเขาก็ไม่ค่อยแตกกอนะครับผมทุกท่าน บางคนเลี้ยงห้าเดือนหกเดือนก็ยังเป็น ต้นสองต้นเองนะครับผมเนาะไม่แตกกอดีอย่างนี้นะครับผม ที่เราเห็นพ่อค้าแม่ค้าเอามาขายกันนะครับส่วนมากเขาจะแยกต้นขายนะครับจะได้กำไรดีกว่านะครับผมที่สวนของผมนั้นเน้นความสวยงามนะครับให้ลูกค้าเอาไปประดับโชว์สวยๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมทุกท่านบางครั้งนะครับผมไปเจอคนรู้จักนะครับผมเลี้ยงบอนไม่ค่อยโตนะครับบางครั้งผมก็ไม่กล้าบอกเขาเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวหาว่าเราไปแนะนำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับผมทุกท่านก็เลย เก็บเงียบไว้นะครับผมทุกท่านแต่ว่าถ้าใครถามผมก็จะบอกหมดเลยนะครับผมทุกท่านเพราะว่าผมจะดูลักษณะคนเป็นหลักนะครับผมทุกท่านแม้กระทั่งคนที่ติดตามเหมือนกันนะครับสามารถที่จะ สอบถามมาได้นะครับผมไม่ว่าท่านซื้อบอนจากผมไปเกิดปัญหาอย่างไรนะครับผมก็สามารถที่จะปรึกษาได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาและก็หาทางออกให้พร้อมครับผมทุกท่านแล้วก็จะ บอกวิธีแก้ไขนะครับผม แม้กระทั่งนะครับท้ายสุดนะครับผมบอนลงหัวนะครับอันนี้จะเป็นธรรมชาติของ บอนสีนะครับผมบางครั้งการลงหัวอย่างนี้นะครับผมก็ทำให้หัวของเขาใหญ่ขึ้นนะครับผมอันนี้เป็นวัฏจักรของเขาอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับผมทุกท่านเป็นธรรมชาติของเขานะครับ การลงหัวก็ดีนะครับผมการใบสวยก็ดีนะครับผมอันนี้นะครับข้อดีของเขานะครับจะทำให้หัวเขานั้นใหญ่ขึ้นแล้วเขาก็จะงอกต้นขึ้นมาเป็นต้นที่สวยงามเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องตกใจนะครับนอกจากเขาเจอน้ำเยอะๆหรือว่าเจอเชื้อราอย่างนั้นนะครับถ้าหัวเปื่อยไปนั้นจะเสียดายนะครับผมทุกท่านแต่ส่วนมากนั้นจะเจอปัญหานี้มากกว่านะครับเจอปัญหาที่ไม้ลงหัวมากกว่านะครับผมบอนสีนะครับผมถ้าเขาสวยงามนะครับเขาจะขึ้นใบเห็นไหมครับผมถ้าเวลาเอ่อ ถ้าเวลาเขาเกิดปัญหาเขาจะฟ้องที่ใบนะครับผมถ้าใบผัดเกินผิดปกตินั้น เราก็ต้องดูความเปลี่ยนแปลงเป็นหลักนะครับผม สำหรับบอนสีนั้นนะครับผมไม่ว่าชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับผมเราต้องดูใบเป็นหลักนะครับถ้าการผัดใบแบบปกติใบสองใบอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ปัญหาอะไรนะครับผมแต่ว่าถ้ามัน ทั้งต้นเหลือแค่ใบเดียวอย่างนี้เราจะต้องทำการแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนดินอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม แต่ถ้าต้นไม้เรายังสวยงามอยู่ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับผมต้นไม้เรายังสวยงามอยู่อย่าไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรมากนะครับผมทุกท่านก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตตามธรรมชาติของเขาอย่างนั้นไปนะครับผมทุกท่านเพราะว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยมากๆนะครับ ใบเขาก็จะผัดนะครับผมบางทีหัวเปื่อยก็มีนะครับผมทุกท่าน ฉะนั้นท่านก็ ดูแลไปแบบปกตินี่แหละครับผมทุกท่านแค่รดน้ำธรรมดาแล้วก็ ตั้งไว้ให้เจอแดดเพราะว่าเขาจะได้ปรุงอาหารดีๆนะครับใบเขาจะแข็งแรงนะครับผมทุกท่านกะเจริญเติบโต ถ้าเราเลี้ยงถูกวิธีนะครับความสวยงามของบอนนั้นก็จะทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินเบิกบานและก็มีความสุขในการเลี้ยงบอนนะครับผมทุกท่าน ฉะนั้นคนที่เอฟ จากสวนผมไปหรือว่าคนที่มาดูสามารถที่จะคอมเมนต์มาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมผมมีเวลาผมก็จะตอบยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมและก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามปลูกต้นไม้ให้มีความสุขสนุกไปกับการปลูกนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ